เราก็ ปึ๊บอ่าได้ที่หนึ่งไปเรื่อยๆเฮ้ยรอบนี้รู้สึกว่าเหมือนทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับซายจาก amSiNE Channel คราวนี้มาพบกับ Heroic Race นะคะ อีเวนต์แข่งรถที่เรารอคอยประจำเดือนนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเนาะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปของซายค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอ้อีเวนต์มาแบบเยอะมาก แล้วก็รู้สึกอยากจะรีวิวหลายอันมากนะคะ เดี๋ยวค่อยทยอยกันไปแล้วกันเนาะ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วจะสิ้นปีแล้วเนาะ วันนี้ก็ขอมาส่งท้ายด้วยอีเวนต์แข่งรถก่อนนะคะ เราจะมีอีเวนต์อะไรที่ทรายจะรีวิวต่อไปในวันต่อๆไปก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ เพราะว่าบอกเลยว่ามี new project หลายๆ อันแบบอยากทำมากๆนะใน Dragon City เนี่ยแหละ รู้สึกว่าแบบรอไปนะ มันจะมีอะไรดีๆแน่นอน โอเค <laughs> เหมือนขายฝัน ไม่ไม่ขายฝันรอบนี้คือรู้สึกมีอะไรที่อยากลองฟีเจอร์ใหม่ๆในเกม มีอะไรให้เล่นเยอะจริง มันวูบวาบ เดี๋ยวนะ หาก่อน อีเวนต์นี้นะคะ ชื่อ Brightest Mirror เนาะ ก็คือกระจกที่ส่องสว่างที่สุด แต่ว่ามันใบสวยๆ มันไม่ใช่ใบนี้ เปิดเกมมา แผ่นเปิดเกมนะคะ สวยมาก เดี๋ยว อ่ะ อันนี้เป็นของ พวกฝั่ง มังกรตระกูลเทพเจ้า อันนี้คนละอันกัน อะ โอเค Brightest Mirror นะคะ แบบกระจกที่ส่องสว่างที่สุดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็บอกแล้วว่ามันเป็นอีเวนท์ที่มาในธีมเทพเจ้านะคะทราย spoil ตัว H ตัวนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เดี๋ยวทรายจะแปะคลิปด้านขวาให้นะคะ อันนั้นก็เป็นการ spoil จากเว็บที่อ่ะเขาจะคอย spoil อยู่เนาะจำ เอ๊ะ รอบล่าสุดนี้น่าจะตีดิสหรือดีเล็บนะ ก็วนอยู่สองเว็บเนี้ยนะ อ่ะ มาถึงอีเวนต์จนได้ อ่ะ รอบนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับ New Dragon Reflection มีการสะท้อน ไปมาก็คือสายกระจกเลย ถ้าสังเกต ตรงหน้าอกนะคะ ของมังกรทุกตัวจะมีกระจกหมดเลย แล้วก็ มีความ สะท้อนสิ่งที่ดีเพื่อต้อนรับปีใหม่ Brightest Mirror ไอ้ที่ตรงหน้าอกนะคะ เรียกว่า Brightest Mirror เนาะ ก็ต้อนรับปีใหม่ด้วย Event Heroic Race นะคะ รอบนี้มาตั้งแต่วันที่ สามสิบ นะคะ คือวันนี้จนถึงวันที่ สิบ มกราปีหน้านะคะ ก็ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ล่วงหน้าแล้วก็นี่เลย อีเวนท์ที่ต้อนรับปีใหม่ของเรานะคะ ข้ามปีกันเลยทีเดียว โอเค รอบนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม อีเวนต์นะคะ ก็คือมี Heroic Race ตรงกลาง อ่ะ อันนี้อีเวนต์หลัก แล้วก็มี Mass Coin แล้วก็มี Fox Coin เนาะ ที่แจกมังกร สาม ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีการเก็บไอเทมต่างๆนะคะ เพื่อที่จะแลกทั้งไข่ไททัน Joker of แอล เอช อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เหมือนจะมีมังกรสาย Mystic ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันดีกว่า อ๋อ อีกแผ่นหนึ่งคือตะกี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นไอเทมที่เราต้องเก็บนะคะ เขาจะบอกว่าเราก็ไปเก็บ อ่าชิ้นส่วนของกระจก ซึ่งกระจกเนี่ย ถ้าให้เดาก็คงจะต้องไปเก็บใน Heroic Race นะคะ รอบที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่แหละ แล้วก็มีสามอัน เอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือมงกุฎหรือเปล่า พวกของแต่งตัวของมังกรทั้งหลายแหล่ เดี๋ยว เปิดใหม่สิ น่าจะเป็นส่วนประกอบในการแต่งตัว พวกเกราะพวกอะไร ที่ประกอบกับ อันนี้เนาะ เออ เนี่ย เห็นปะว่ามันมีมงกุฎนะคะ ถ้าเห็นเนี่ยที่สายจิ้มจิ้มอยู่เนี่ย มงกุฎของตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนตัวที่ เป็นเกราะเสริมพลังอะไรประมาณนี้ เหมือนชุดแต่งตัว อันนี้ก็จะเป็น นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนปีกเหรอ หูฟัง หูฟังอันนี้ อ่า อันนี้ตัวนี้คาถาค่ะ เห็นไหมเห็นไหมอ่ะ จิ้มจิ้มตรงนี้ก็คือตัวคาถาของตัวนี้นะคะ ส่วนตัวที่เป็น อันนี้ก็เป็นของตัวนี้เหรอ คืออะไร ตัวเกราะเหรอ อันนี้คือผ้าคลุมตรงไหล่ ไม่เห็นเหมือนเลยแฮะ อ่ะ เอาเป็นว่า น่าจะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ของหลักๆกันดีกว่า อ่ะ แผ่นนี้ก็ขึ้นมาในส่วนที่ไอเทมที่รับ นะคะ ก็จะมี สาม อีเวนต์ด้วยกันนะคะ สาม อีเวนต์นี้ อ่ะ จากที่บอกก็คือเนี่ยเลย แค่นี้นะคะ แล้วก็มี Dragon ที วี ด้วย แล้วก็มี Temporary Quest นะคะ ที่จะมาให้เราเก็บของอะไรเงี้ย ก็ไม่เยอะมาก มายาวๆเลย แต่ว่า อีเวนต์เริ่มแรกที่เป็นข้างเคียงนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสี่เนาะ แล้วก็ต่อด้วย ห้าถึงเก้า ก็จะเป็น Mass Coin ปิดท้ายนะคะ ปลดล็อกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ Heroic Race เราก็จบสุดท้ายเลยวันที่ สิบ นะคะ มกรา แล้วก็เก็บพวกเนี่ย เพื่อที่จะไปแลกรางวัล เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้ อีเวนต์ สิบ วันกับอีก ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ก็มีกี่ step โอ้ ไม่เยอะไม่เยอะ หรือเยอะนะ อ่ะ ไม่เยอะไม่เยอะ อ่า collect armor relics และ and helmet armor relics อันนี้ก็คือ อ่า ที่เป็นส่วนบนของคาถาเนาะ ตะกี้ที่เราเห็นกันก็ collect ให้ได้อย่างละหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมี secret armor armor ก็ ตัวที่เป็นเหมือนชุดเกราะอะตรงไหล่แหละอันเนี้ย แล้วก็มีอันนี้ค่ะ Prius helmet ก็คือหมวกเนาะที่ใส่ชีตะกี้นะคะ เก็บอย่างละหนึ่งเท่านั้นจะแลกตัว collection chest ได้ ซึ่ง collection chest นะคะ จะมี อ่า Joker Orb นะคะ เอ้ย Orb เลยแหละ High Frozen Dragon นะคะ ซึ่งเป็น Rarity H โอ้ สี่ธาตุด้วย ธาตุดีด้วยนะคะ ก็คือ Primal มี Legend มี Ice แล้วก็มี Sea อันนี้น่าเก็บมาก สุ่มตั้งแต่ หนึ่งถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ อัน สูงสุดก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คือโชคดีไปเลย แต่ว่าน้อยสุดก็หนึ่งเนาะ แล้วก็เพชร หนึ่งถึงห้าสิบ เม็ดนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่น่าจะเก็บง่าย อ่ะ โอเค look into the brightest mirror นะคะ นี่ก็เก็บอย่างละสาม อ่ะ ก็จะแลกตัว Joker of Chest เนาะ อันนี้ก็แจกสุ่มตั้งแต่ ของ Joker of E นะคะ ร้อยถึงสองร้อย แล้วก็ Joker of L ยี่สิบห้าถึงร้อยนะคะ Face your reflection ก็ เธอเห็น หน้าฉันไหมบนสิ่งที่สะท้อนอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะสะท้อนหน้าตัวเอง อันนี้รางวัลค่อนข้างดีไปเลยก็คือ Titan X Chest นะคะ จะได้ อ่า Joker Orb ด้วยอีกรางวัลหนึ่ง สุ่ม ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ Titan X Chest ก็มีแต่สาย Titan นะคะ อันนี้เก็บ ห้า อ่า เดี๋ยวนะ จบยัง มาประมาณ หก step Make your New Year's Resolution เก็บได้ แปด อันเมื่อไหร่จะได้ ตัว Mirror Market มา มากี้เหรอ ตัวเนี้ย เป็น Rarity L นะคะ Element สี่ธาตุ มี Legend Dark Wall แล้วก็ Light เฮ้ยธาตุโอเคอยู่นะ อันนี้จะเป็นสายกระจกเหมือนกันแต่เป็น Mystic นะคะ ก็สุ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หกร้อยสี่สิบ เยอะมาก อ่า ต่อไป Ready for a new adventure นะ พร้อมไหมที่จะเริ่มการเดินทางใหม่นะคะ นี่ก็เก็บได้อย่างละสิบตะกี้มันแปดเนาะ อันนี้สิบ ค่อยๆเพิ่มมา เรื่อยๆ แต่ดูแล้วเก็บน้อยๆเนี่ยน่าจะเก็บยากอยู่นะ อ่ะ Collection Chest ที่ได้นะคะ จะเป็น Heroic Joker Orb เลย ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าถึงสองร้อย สุ่ม อันนี้ก็รางวัลค่อนข้างดีไปอีก เพราะว่ามันเกือบจะ step สุดท้าย ส่วน step สุดท้ายนะคะ ชื่อ Happy New Year เย้ อันนี้ก็สวัสดีปีใหม่เนาะ อ่า เป็นการสะสมกระจก ซึ่งกระจกนี้ไม่รู้เรียกอะไรหรอก จริงๆเขาเหมือนเรียกรวมไปแล้วว่า Collection Chest คิดว่าน่าจะขี้เกียจตั้งชื่อ ดูแล้วทุกอย่างเรียก Collection Chest หมดเลยเดี๋ยวนี้ อ่า จะมีตัวที่เป็น อ่า พระเอกนะคะ ทั้งสามตัวเนี้ย ตัวเอกเนี่ย สุ่มให้ orb เนาะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง ห้าร้อยสี่สิบ ทุกอันเลย ก็จะมี High Sacred Wing Dragon นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันที่นู่นเนาะ อันนี้ก็ คุ้นเคยกันอยู่แล้วที่ทราย spoil นะ แต่เราไม่เห็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ สวยมาก ธาตุโอเคอยู่นะ แต่แบบความสวยคือยืนหนึ่ง เพราะว่าเป็นมังกรสายเทพเจ้าเนาะ Sacred นะคะ มันก็คือเหมือนแบบ อ่ะผู้รับใช้เนาะ Wings ก็คือปีกนะคะ ก็เป็นผู้รับใช้เทพเจ้าเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ มาสายเทพเจ้าสวยงาม มีความแบบส่องสว่างนะคะ ต้อนรับปีใหม่ก็จะมาธีมนี้ อันนี้ได้เป็น orb เนาะ เอาไว้เพิ่มดาวนะคะ ตัวส่วนอันนี้ชื่อ Pretty Dragon นะคะ ซึ่งเป็น Rarity L ธาตุเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ธาตุก็ไม่ได้แย่นะ มี Ice มี Wind นะคะ แล้วก็มี Light แล้วก็มี Sea แต่สีสวยจัง เพราะว่ามีความฟ้าฟ้าเขียวเขียวขาวขาว อันเนี้ยอย่างที่บอกอะเขาเริ่มดีไซน์มังกรสีตามธาตุแล้วอะ คือถ้าดูนะ มันจะมีแบบสีทุกอย่างอะปรากฏในตัวนี้หมดเลย แล้วก็จะไม่หลุดสีด้วย สีเหลืองก็มาจาก Light สีน้ำเงินก็มาจาก ตรงแถวๆเล็บเนี่ยก็จะมาจาก Sea เนาะ ส่วนสีฟ้าๆอ่อนๆก็จะไอซ์นะคะ แล้วก็สีฟ้าที่เป็นมิ้นท์เขียวมิ้นท์เนี่ยก็จะเป็นแบบส่วนชุดเกราะ อ่า ดูดิ การที่เขาดีไซน์เนี่ยเริ่มแบบ เห็นปะ เหมือนที่ทรายบอกในคลิปที่เป็น spoil เนี่ยเขาเริ่มเอาสีธาตุอะมาดีไซน์ตัวมังกรให้เรารู้สึกว่าเออมันเกี่ยวข้องกัน ลองไปสังเกตดูนะคะ มังกรตัวใหม่ๆยุคหลังๆเห็นปะ เขียว น้ำเงิน ชมพู เทอร่าก็อ่ะ อ่ะ อาจจะนิดนึงตรงจมูก อะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ชื่อ Relic Keeper นะคะ ก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องเก็บก็คือตรงเนี้ยที่เป็นหัวคาถาเขานะคะ อันนี้ก็เป็น Rarity L ค่ะ Element สี่ธาตุนะคะ Nature สี่ เขียวแล้วก็ Terra เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการวิ่งครั้งนี้มันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของกัน ขยันวิ่งกันไหมโอ้ยมาแล้วที่หนึ่งเด้อมา อ่ะทุกคนโรเจอร์นะคะโรเจอร์จากเอ่ออียิปต์น่าจะธงอียิปต์ปะโรเจอร์จากอียิปต์นะคะ เริ่มแล้วเป็นที่หนึ่งตอนนี้ อีเวนต์แรกนะคะ ก็ให้อาหารมังกรแล้วก็วิ่ง อุ้ยชอบจังเลยลู่วิ่งรอบนี้ดูดีอะสว่างมาก เราจะได้อะไรในรอบนี้นะคะ อย่าลืมวิ่งให้ถึง lap ห้านะคะ อันนี้ก็ย้ำกันทุกคลิปเลย การกดรับรางวัลอะไรเดี๋ยวไซจะแปะคลิปด้านขวาให้แล้วก็ pin ไว้ด้านล่างให้นะคะ ทุกอย่างเทคนิคเรามีกันหมดแล้วเนาะอ่าถ้าได้ที่หนึ่งถ้าวิ่งไม่ถึง lap ห้าโอเค ไม่ได้รางวัลนะ อันนี้ย้ำเราก็ย้ำทุกคลิปทุกรอบที่เกี่ยวกับ Heroic นะคะ ไม่อยากให้พลาดกันแต่ถ้าคนอื่นเขานำเราไปเยอะมากเยอะมากจนเกินแบบโอ้ยเกินไปถึงสิบกว่ารอบอะเกินสิบห้ารอบวิ่งให้ถึงแค่ lap สิบห้าพอค่ะ จะได้มังกรหนึ่งตัว อันนี้ก็มีคลิปอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวแปะด้านขวาให้การอธิบายรายละเอียดพวกการกดรับมังกรทั้งหลายแหล่นะคะ แล้วก็เออมังกรได้กี่ตัว คือ เอาเป็นว่าถ้าได้ที่หนึ่งอะวิ่งได้ถึง lap ห้าแล้วก็ครองที่หนึ่งไปเรื่อยๆนะแต่ว่าได้ถึง lap ห้าคนอื่นไม่วิ่งตามเงี้ยวิ่งให้ถึง lap ห้าคือรอกดรับรางวัลวันสุดท้ายเนี่ยก็ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งที่หนึ่งเนี่ยจะได้อ่ามังกร H แน่นอน High Sacred Wing นะคะตัวนี้ แล้วก็มีตัวข้างเคียงก็จะมีตั้งแต่ Rarity L เรามาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ Gusherap Dragon นะคุณไหมเพราะว่าคลิปที่รีวิวตอนนั้นก็จะมีตัวนี้เนาะสีสวยอ่ะ Rarity L ค่ะ Element สีธาตุธาตุดูดีอะ Pure Wind Sea แล้วก็ Nature สีสวยด้วย โอเคปะต่อไปนะคะเป็น Rarity E ค่ะ ลดลงมาระดับหนึ่งเนาะ Zodiac Virgo นะคะ Dragon ก็สามธาตุมี Terra มี Light แล้วก็มี Electric แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะที่จะได้คือ Pathfinder Dragon นะคะ ก็ Rarity Very Rare ค่ะ Element สามธาตุมี Nature Sea แล้วก็ Terra อ่าที่สองถึงที่แปดก็ลดหลั่นกันไปเนาะรางวัล เดี๋ยวเราไปดู lap กันดีกว่า อย่างน้อยถ้าไม่วิ่งนะ วิ่งมาถึง lap สองนะคะไซจะบอกทุกครั้งว่า lap สองอ่ะมันได้เพชรที่ต้องต้องยี่สิบเมตรอะวิ่งมาถึง lap สองเหอะมันจะได้รับรางวัลที่แบบคุ้มค่าหน่อยนะคะ ถึงไม่วิ่งอะไรก็แล้วแต่มาถึง lap สองเนี่ยโอเคนะ ต่อไป lap สามก็ very rare ไข่นะคะ ก็จะมีอะไรอะตามนี้แล้วกันเนาะเราไม่รีวิวรายละเอียดเยอะแล้วอะ lap ที่เก้ามีอะไรมี Gusherap Dragon นะคะ ซึ่งอันนี้จะแจก orb สามสิบโอ้ แล้วก็มีอันนี้ในส่วนของ Chest of All Token ด้วยแจกโทเค็นของทุก Habitat เลยยกเว้น Light Habitat เอ้ย ไม่ใช่ Light Rainbow แต่คือสีมันเหมือนจะ Rainbow เนาะ lap สิบ ส่วนใหญ่ lap สิบ lap อะไรเงี้ยมันจะเป็น lap สำคัญ เขาจะแจก Brightest Mirror แต่ว่าไม่ได้อะข้างนอกอะเป็น Brightest Mirror เนาะแต่ข้างในก็คือ Random Reward สามอัน ก็จะเป็นตัวที่เนี่ยตัวที่เราเห็นตะกี้ไอเทมสามอันนี้นะคะ อย่างละหนึ่งสุ่มได้หนึ่งรางวัลเนาะก็กล่องเนี้ยมันจะเก็บของสามอันนี้ได้แต่ต้องสุ่มนะคะ ก็เตรียมเก็บตัวนี้ในอีเวนต์อื่นๆด้วย เช่น Fox แล้วก็ Mirror เอ่อ Mask โอเค ไหนมาดูอีกซิว่าแลบไหน อ่ะ แลบสิบห้าทุกคนได้มังกรแน่นอนนะคะ วิ่งถึงแลบนี้เนาะ อันนี้ก็การันตีรางวัลนะคะ ส่วนอื่นๆ แลบสิบแปดจะได้ ออฟตัวนี้อีก สี่สิบ ส่วน กัชเชอรับเนี่ยได้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ในแลบสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงต้องวิ่งไปถึงแลบยี่สิบ เพื่อให้ได้ Brightest Mirror เพื่อจะเก็บ ของสามอันนี้สุ่ม แลบสิบกับแลบยี่สิบ มีของสำคัญอยู่นะคะ แล้วก็สมมุติว่าเราแบบขยันมากเนาะ แล้วเราอยากได้ skin น้องนะคะ ก็วิ่งมาถึงในแลบที่ ยี่สิบสาม จะมี skin ให้เราเก็บ แล้วพอเก็บก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ไหนขอดูความว้าว เดี๋ยวนะ ก่อนเปลี่ยนนี่ นี่ใส่ผ้าอะไรนะ ใส่ผ้าขาวม้าสีอะไร เออ สีเทาอะ พอเปลี่ยนจะเป็นสี เอ่อ วินมินนิดนึง ขอดูหน่อย ใช่ไหม ความต่างคือ อ๋อ มีการแบบประดับ หัวนิดนึง ที่เขา โชว์ข้างหน้าใช่ไหม อันนี้ยังไม่ใส่ skin นะคะ แต่ถ้าเป็นโชว์ในแผ่นนี้เหมือนจะใส่ skin แล้วเลย แอบเห็นว่ามี skin สวยๆอยู่ นี่ อันนี้ใส่เต็ม skin เนาะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จบแล้วป่ะ เดี๋ยวเราไปเดินกันสักหน่อย เราจะไปแซงแซงที่หนึ่ง แซงแบบ ฉันจะแซง เอ่อ ตัวไหนดี หาตัวน้อยๆก่อนเนาะ เรา ไม่อยากเปลืองอะไรมาก แต่ว่า จึ๊ดๆๆๆ ก็คือมีหลายตัวมากที่แบบ กดค้างกดค้างได้ทุกคน อ่ะ ชอบมากฟีเจอร์นี้ มาแบบ เออ มีประโยชน์มาก อันนี้ก็ collect go อ่ะ วิธีเก็บทั้งหมดนะคะ SiNE มีคลิปอยู่แล้ว อย่าลืมดูที่พินด้านล่างของSiNEเนาะ เทคนิคทั้งหมดนะคะ อันนี้มีหมดแล้วว่าอะไรเก็บที่ไหนบ้างยังไงนะ เดี๋ยวไปย้อนดูกันนะคะ เดี๋ยวจะแปะคลิปด้านขวาให้ด้วย แล้วก็มี อาหารจ้า อาหารเหลืออีกประมาณเจ็ดชั่วโมงห้าสิบ ไหนดูซิว่าใช้ตัวนี้ได้ไหม ตัวนี้จะ skip ไปได้แปดชั่วโมงนะคะ อ่ะ skip เลย เพราะว่าอันนี้SiNEตั้งเป็นสิบเอ็ดชั่วโมง แล้วเราก็ ปึ๊บ อ่า ได้ที่หนึ่งไปเรื่อยๆ เฮ้ย รอบนี้รู้สึกว่าเหมือนทุกคนยังไม่ขยันนะ เอาอีกแล้วเหรอ เราจะแบบเริ่มวิ่งสบาย อ่า เป็นอีกรอบที่โชคดีนะคะ ถ้าใครดูคลิปสายที่เล่นแข่งรถมาเนี่ย จะไม่ค่อยเจอรอบที่โชคดีเท่าไหร่ในช่วงที่แบบตั้งใจอะ แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนเห็นว่าเราอ่อนล้าหรือเปล่า เขาเลยแบบ อ่ะ โชคเข้าข้างนิดนึงนิดนึง อันนี้อาหารนะทุกคนอย่าลืมเปลี่ยนเป็นอาหารที่เล็กที่สุด เอ่อ ใช้เวลาน้อยที่สุดก็คือ บูเบลโบเควสนี่นะคะ ค่อยๆ อ่า ค่อยๆปลูกไป มันจะได้ เนี่ย ปลูกทิ้งไว้เพื่อที่จะได้เก็บไอเทมได้เร็วนะคะ อันนี้ก็เทคนิคในการเก็บตัวอีเวนต์ ไอเทมที่เป็น เหมือนลูกผลไม้เสาวรสอะไรสักอย่างตะกี้ ก็มาปลูกต้นบลูเบลเนี่ยแหละ ปึ๊บ อ่ะ speed up ไม่ต้อง ไม่ต้องไปดูโฆษณาใดๆนะคะ แค่เราปลูกทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาปลูกแล้วกัน ยังปลูกไม่ครบบ้านหรอก มันจะเสียเวลาตรงที่มานั่งจิ้มทีละอันนิดนึงอะ บูเบลนะทุกคน จำชื่อไว้บูเบล อ่ะ อันนี้ก็หลายๆคนที่เล่นประจำก็จะรู้ว่าสูตรนี้ แต่เราไม่ได้เก็บไง เราไม่ได้เป็นอีเวนท์ที่เราเก็บ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับการปลูกอะไรแบบนี้ มันต้องไล่ๆดูว่าบ้านไหนไม่โดน รอบที่แล้วอ่ะ คือพอปลูกไม่ครบทุกบ้านใช่ปะ มันก็จะไปเอาโปรเก่าที่ใส่แบบใช้ทั้งหมด สิบเอ็ด ชั่วโมง คือ สิบเอ็ด ชั่วโมงแบบ ทำให้เราเสียไอเทมในการเก็บไปสองหลังอ่ะ อ่ะ ก็ต้องดูบ้านไหนที่ อ่า เขาเรียกอะไร พยายามจิ้มจิ้มดูอะว่า มันเป็นบลูเบลหรือยัง ไม่ชอบเวลาที่เปลี่ยนมาเล่น Heroic Race เวลาที่จะต้องปลูกผลไม้ อาหารเนี่ยใหม่ ชุดใหม่อะไรเงี้ย บ้านอยู่ติดกันเนี่ย แบบ อ่ะ ลองดูกัน มีอันไหนที่ยังไม่ปลูกไหม จะต้องมาไล่กด แล้วก็ใจจะปลูกติดติดกันด้วยนะ มันกดยาก อุ๊บ อันนี้ก็น่าจะได้แล้ว โอเค แล้วก็รีโกทีเดียว ปั๊บ อ่ะ เนี่ย ก็จะสะดวกแล้ว ก็มาที่ อุ้ย Habitat ทุกคน มันผลิตออฟแล้ว มากดสักหน่อย โอ้ มีออฟ ไฮโรโบให้ด้วย กดเลยปะ อ่ะ กดเคมจ้า โอ้ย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  อ่ะ ครบ ครบกี่วันแล้วก็ไม่รู้อะ ทรายไม่ได้ active เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ โอเค ขอกดอาหารต่อสักนิดเพื่อให้วิ่งต่อไปนะคะ ทุกคนอย่าลืมดูคลิปคูลดาวน์มันดีมาก เพราะว่า เอ่อ จะทำให้เราไม่ต้องรอนะ เห็นปะว่าพอเรากดไปได้สักพักเนี่ย มันจะมีการหยุดของการแจกไอเทมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอเวลา ซึ่งสามารถดูได้ที่ อ่า คลิปที่ทรายบอกเนาะ มันจะมีเว็บ เว็บหนึ่งชื่อ ดีเลป นะคะ อันนี้เดี๋ยวไปดูคลิป เดี๋ยวทรายแปะด้านขวาไว้ให้ อันเนี้ยจะบอกว่าเราต้องรอเท่าไหร่ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเฝ้าเนาะ อันนี้ก็ อ่า ถ้าเราไม่อยากรอก็ free spin ก็ได้ไม่เป็นไร แต่อันนี้ อันนี้ที่ทรายใช้เพราะว่า <laughs> จะได้ไปสู่ node ใหม่นะคะ พอ node ใหม่ปุ๊บ จะได้ภารกิจใหม่ แล้วถ้าไม่รีบใช้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะกว่าจะครบรอบที่จะให้ใช้อ่ะ มันจะนาน ก็เลยแบบ อ่ะ ตัดสินใจใช้ไป มันจะได้แบบรีให้เราฟรีอีกรอบนะคะ แต่เทคนิคในการแซงทุกอย่างทรายมีอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูพวกเทคนิคละกัน บางทีเราไม่ใช่แบบ เขาเรียกอะไร เพชรมันก็ต้องใช้ด้วยนะคะ การที่จะแข่งอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าคู่แข่งไม่ได้เดินอะไรเยอะแยะนะ ไม่ต้องสนใจ อ่ะ เราไม่ต้องใช้เพชรสบายตัว ถ้าเราเจอคนที่เอ้ยโอเคอะไรเงี้ยแบบไม่ได้รีบไม่ได้ร้อน อันนั้นถือว่าเป็นโชคเข้าข้างนะคะ ในช่วงที่แบบเราเจอคู่แข่ง เขาแบบไม่วิ่งแล้วอะไรเงี้ย อ่ะเห็นไหมว่าพอเรา ใช้เพชรเรา จะเข้าสู่ node ใหม่ทรายก็มาไฟอันนี้ก็รออีก สิบสี่ นาทีนิดๆ จะทำให้ทรายไปสู่แลบสองนะคะ ซึ่งมันจะง่ายมากทรายก็จะได้เพชรละ อันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ วันนี้จบไปแค่นี้นะคะสำหรับ Heroic Race นะคะจะตาม คลิปต่อๆไปแล้วกันว่าจะมีอะไร อันนี้ก็โอ้ยมีความอยากทำหลายอย่างมากนะคะ ก็เตรียม Happy New Year เนาะ จะสิ้นปีอยู่แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้มันเร็วๆ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็รักษาสุขภาพกันเหมือนเดิมนะคะ เราก็ยังต้องดูแลตัวเองกันเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้